บรสวัสดีครับวันนี้อยู่กับปูช่างต้นคาพาชนบุรีนะฮะนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะคาพาดีเซลนะเครื่อง2.2ของมันเร็วตัว140ินะเบื้องต้นคันนี้ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะในราคา8 8 0 0 0ซื้อมาใช้ได้ประมาณ2เดือนแต่ตอนที่ซื้อมาตอนแรกก็มีอาการเสียงดังอยู่แล้วแต่ไม่ได้ดังขนาดนี้นะลูกค้าแจ้งมีรถเครื่องมีเสียงดังอ่ะเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะ ดังคัดมากครับดังประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวอันนี้ต้องยกเครื่องลงมาดูนะมาผ่าดูนะว่าเป็นอะไรนะ,ะเปิดเครื่องมาดูนะดู มาร์กผิดด้วยนะวาวก็แทกอยู่เห็นไหมรอยก็แทกลูกสูบสูบหนึ่งกับสูบสี่เนี่ยโดนมินม,นมินเห็นไหมอ่าฝาสูบแล้วก็ท่อน้าท่อน้ํานี้ใช้ไม่ได้นะแบบนี้จะเปลี่ยนใหม่มาดูลูกสูบเป็นรอยนะรอยหมดเลยแล้วก็เนี่ยที่มงนะเห็นไหมรอยมงดยู่นี่ก็โดนเนี่ยเห็นไหมขาวขาวเนี่ยโดนมาเลย ปักปักปันเลยนะเป็นเส้นดูความเสียหายนะครับพวกหลุมเลยปอกเป็นรอยนะเนี่ยเ,เส้นๆเห็นไหมเ,เส้นๆเลยอ่ะสูบหนึ่งนะสูบนี้ต้องตีปอกใหม่อ่าแล้วก็เนี่ยลูกขลุกนี้ลูกเบียด หลุมหนึ่งนะแล้วก็เปลี่ยนลูกลูกหนึ่งว่าจะเปลี่ยนลูกใหม่เลยสูบหนึ่งฝ mm hmm. าสูเบเจบาเจวาวปาดฝาอันนี้ก็ฝามาเสร็จเรียบร้อยนะก็คือมีปาดฝานะครับปาดฝาบดวาวตีปอกใหม่นะครับปอกสูบหนึ่งสูบหนึ่งตีปอกนะนอกนั้นขัดแต่พนันธทมิง่งลูกลอกตัวตั้งนะปะเก็นฝาสูบท่อน้ําทั้งหมดเจ็ดเส้นวาวน้ํานะ ปั๊มน้ำผ้าคัดจานกดลูกปืนกดคัดลูกสูบแหวนใหม่นะครับอ่านี้ยจะใสู่บหนึ่งอันนั้นลูกเดิมนะเตรียมตัวประกอบเลยอ่ามาดูลูกสูบนะนี้เป็นลูกสูบใหม่นะครับของใหม่เลยลูกสูบเก่าสามลูกนะลูกสูบใหม่แหวนใหม่อ่าอันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะใส่ผ้าเปลี่ยนใหม่นะครับปั๊มน้ำลูกลอกตัวตั้งอ่า Like หลังจากยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะระดูว่าเครื่องติดเสียงดังหายไหมเสียงดังแตกๆหายไปนะแต่เครื่องตันนะ เครื่องสั่นเดินไม่นิ่งนะครับเครื่องสั่นรอบเดินเบาสะดุดสะดุดอ่าเสียงที่ว่าดังตตกแตกตตก,ตกไม่มีแล้วนะอ่ะหัวะเบิลเครื่องนี่เครื่องจะสั่นระหว่างพันรอบพันรอบถึงสองพันรอบนะเลยสองพันรอบไปเครื่องนิ่งนะอ่าเครื่องสั่นนิดๆเห็นไหม มาดูโค้ดในกล่องโค้ดขึ้นอยู่เซนเซอร์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะโค้ดนี้นะขึ้นเกี่ยวกับเ,นเ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะเกี่ยวกับอุณหภูมิเครื่องแล้วก็มาดูกันน่าจะเป็นตัวอ้ายเครื่องหรือเปล่าหนึ่งตัวเจอวัดอุณหภูมินะจากที่เราทําการเปลี่ยนเซนเซ,นซอร์แล้วนะอ่าลบโค้ดไม่หายนะ เ็นเซอร์เกี่ยวกับอุณหภูมิในเครื่องสูงอ่าเทนเซอร์ตัวนั้นไม่ไม,ไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะก็คือต่อมาก็คือตัวแอร์โฟเสียนะครับดูเห็นไหมหนูกัดขาดหมดเลยแอร์โฟเสียหนึ่งตัวจะเปลี่ยนแอร์โฟนะะแล้วดูว่าโค้ชจะลบหายไหมเดี๋ยวถอนหัวฉีดออกมาล้างทีละหัวนะฮะล้างหมดสี่หัวล้างหัวฉีดใหม่เพรลูกค้าเคยทําหัวฉีดมาแล้วนะทําล้างใหม่ ถอดมาล้างแบบนี้นะอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะแต่ใบมันขัดๆอยู่นะเดี๋ยวปรับแต่งใหม่ทำทั้งหมดสี่หัวหลังจากล้างหัวฉีดนะสีต้นนะนะแล้วก็เปลี่ยนแอร์โฟมาสตาร์ดูอาการเครื่องสั่นสะดุดนะฮนะาหายไหมเครื <L un ters> ่องเดินนิ่งเลยนะดู วางพันรอบอ่าไม่มีสะดุดแล้วนะอเอดูโค้ดนะว่าใน,นกล่องหายไหมน,นี้ใช้กล่องเดิมแรงดันน้ำมันโอเคนะมาดูโค้ดโค้ดไม่มีในกล่องนะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนหัวฉีดกันนะปรับค่าการฉีดน้ำมันให้เท่ากันอุณหภูมิได้ที่นะอุณหภูมิได้ที่นะเดี๋ยวมาทําการปรับค่าการฉีดน้ํามันให้ให้เข้ากับกล่อง ECU นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์<ป>อตอนที่หนึ่งนะเครื่องเริ่มนิ่งนะ้งแล้วก็เสียงเงียบลง ต่อไปต้นที่สองบองเปลี่ยนเครื่องอ่าดิ่งแล้วนะต้นที่สาม ตอนสุดท้ายดู่เครื่องเดินนิ่งนะดูสายพานไม่มีดันออกมานะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองวิ่งเทสกันดูทดสอบวิ่งเทสนะรวิ่งปกติเลยกลาเป็นร้อยนะะอัตราการเร่งดีนะครับ วามร้อนโอเคผมทีนะสำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้ลูกค้าเอามาให้แก้เกี่ยวกับอาการเครื่องดังนะเครื่องมีเสียงดังเครื่องมีปัญหานั่นเองที่ทําไปก็คือตีปอกสูบหนึ่งนะก็บาดฝาเจียบาเจียว้าวใหม่นะครับทำยกเครื่องลงมาทําใหม่นั่นเองก็เปลี่ยนชุดสายพานเทมมิ่งนะแล้วก็ชุดพัด ไล่ระบบน้ำมันนะล้างหัวฉีดใหม่นะลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ปรับตั้งสายเบรกมือใหม่นะสายเบรกมือเสียไม่ล็อกนั่นเองก็กองลูกหน้าลูกหลังอ่าจบสวยๆไปเลยนะฮะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคกับครูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ080 222 0 0นนะ เรื่องนกคาาเพชถุงชั้นตนคาถาชนบุรีซื้อขายต่องจบผูที่เนีจยว